เดี๋ยวจะแซลมอนย่างเกลือ นี่ใส่น้ำมันหน่อย ให้ร้อนหน่อยให้ไปปล่อยให้นะ จีกระทะหน่อยจีกระทะให้ร้อนหน่อย นะครับ แซลมอนย่างเกลือก็ไม่มีอะไรมากเอาเกลือลงไปเลยชโลมไปหน่อย นี่แค่นี้พอแล้วแล้วก็ทาไปครับ ทาไป ทาให้เคลือบผิวสองหน้าเลยนะสองหน้าเลย เกลือลง นี่เกลือลงก็ทานะครับ ไว้สักครู่ไว้สักครู่ ทาเกลือแล้วพริกไทยหน่อย นะพริกไทยหน่อย นะครับผม นาทีก็ใส่เนยลงไปเลยครับ ใส่เนยไป ก็ใส่เนยแล้วโอเคนะโอเคแล้วนะ แช่ไป เปิดไฟเร่งสักหน่อยนะครับ นี่เอามางี้สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง นี่ สวยไหมครับ ครับนี่สวยไหมครับสวยไหมครับ รีไฟลงหน่อยรีไฟลงหน่อยอบให้มันละอุ นี่ แล้วก็หยอดไข่ไปสักหนึ่งฟอง เดี๋ยวทานกับกาแฟเช้านี้ นะครับ รอสักครู่ สีสันสดสวยแล้วก็พริกไทยดำสักหน่อย พริกไทยดำสักหน่อยนะครับ ครับเรียบร้อยเตรียมขึ้นโต๊ะ ได้ขนมปัง ปิ้งอีกสัก2แผ่น กาแฟสักแก้ว เข้ากันเข้ากัน นะครับ